การสร้างสรรค์โดยไม่ยึดติดผลลัพธ์ เมื่อตั้งใจจะสร้างงานความคิดหนึ่งที่มักเกิดขึ้นทันทีคือคำถามว่าจะสำเร็จหรือไม่ ผู้คนจะชอบหรือไม่รายได้จะตามมาหรือไม่ความคิดเช่นนี้ไม่ผิด เพียงแต่เมื่อใจถูกลากไปไกลกว่าขณะลงมือพลังสร้างสรรค์จะค่อยๆพร่อง ดั่งน้ำที่ไหลออกช่องเล็กที่มองไม่เห็น การไม่ยึดติดผลลัพธ์จึงมิใช่การปฏิเสธคุณค่า หากเป็นการวางใจให้กว้างพอ เพื่อให้การทำงานกลับมาพบลมหายใจและสองมือในปัจจุบัน จุดตั้งต้นของการสร้างงานคือเจตนาหากเจตนาคือการเรียนรู้ แบ่งปันและรับผิดชอบต่อคุณค่าความกดดันจากเสียงตัดสินจะเบาลง ไม่ใช่เพราะเสียงภายนอกเงียบแต่เพราะภายในมั่นคงขึ้น ใจยอมรับว่าความงดงามเติบโตจากการลองผิดลองถูก งานแรกอาจยังแข็งงานต่อมาอาจยังสะดุดแต่ทุกชิ้นคือครู เมื่อเจตนาถูกต้องการให้คะแนนตนเองจะย้ายจากยอดวิวและคำชมไปสู่คำถามว่า วันนี้ได้ซื่อสัตย์กับกระบวนการมากเพียงใด ขณะลงมือให้สังเกตความคิดที่มักดึงเราไปไกล ทั้งความอยากให้เสร็จเร็วความเปรียบเทียบกับผลงานของผู้อื่น และความกลัวว่าจะไม่ดีพอเมื่อสังเกตได้ให้พากลับมาที่สัมผัสง่ายๆเช่น เสียงปากกระไหลบนกระดาษการกระทบของปลายนิ้วบนเครื่องดนตรี แสงเงาบนผืนผ้าใบการกลับมาสู่สัมผัสทำให้สมาธิเกิดจากร่างกาย มิใช่เกิดจากการดึงใจด้วยคำสั่งแข็งกร้าวเมื่อกายตั้งมั่นใจก็มีที่พึ่งโดยไม่ต้องบีบคั้น พลังเพียรที่เหมาะสมมิใช่แรงเร่งเครื่องตลอดเวลา แต่เป็นจังหวะที่รับผิดชอบต่อร่างกายและอารมณ์ รู้จักพักเมื่อสมาธิพร่าเลือนรู้จักเร่งเมื่อเผลอผัดวัน รู้จักลดความคาดหวังเมื่อเสียงวิจารณ์ดังเกินจริง รู้จักเพิ่มความละเอียดเมื่อเผลอทำผ่าน การเพียรแบบนี้ไม่เผาผลาญหัวใจแต่ค่อยๆอุ่นให้พร้อมงอกงาม จงอนุญาตให้ความไม่สมบูรณ์อยู่ร่วมกับงานในทุกช่วง แม้ผู้ชำนาญก็เติบโตจากร้อยครั้งของการแก้ไข ความเงียบก่อนทำนองแรกก็เป็นส่วนหนึ่งของดนตรี วรรคว่างระหว่างประโยคก็ช่วยให้ความหมายเด่นขึ้น แผลของไม้บนเก้าอี้แฮนด์เมดก็เล่าเรื่องการเดินทางของช่าง เมื่อยอมรับความไม่สมบูรณ์ผลลัพธ์จะนุ่มนวลขึ้น เพราะไม่ถูกไล่บี้ด้วยภาพในอุดมคติ เมื่อผลงานออกสู่แสงจะมีทั้งคำชมและคำติ ให้ใช้สองสิ่งเป็นครูมากกว่าพิพากษาตนเอง คำชมสอนให้รู้จักขอบคุณและแบ่งปันความดีไปยังผู้เกี่ยวข้อง คำติตักเตือนให้เห็นจุดที่ยังหลงลืมและต้องขัดเกลา แทนที่จะตั้งป้อมป้องกันให้รับฟังด้วยใจเท่ากัน แล้วเลือกสิ่งมีประโยชน์กลับมาใช้ ส่วนสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเจตนาก็ปล่อยไหลผ่านไม่ต้องผลักไม่ต้องเก็บ การไม่ยึดติดผลลัพธ์ไม่ได้แปลว่าไม่ตั้งเป้า เป้าหมายยังจำเป็นเหมือนทิศเหนือของเข็มทิศ เพียงแต่อย่าหลงคิดว่าทิศเหนือคือที่เดียวที่เดินได้ เป้าหมายช่วยกำหนดกรอบเวลางบประมาณมาตรฐานขั้นต่ำ แต่ในกรอบนั้นให้พื้นที่กับการทดลองสิ่งที่ไม่เคยคิด อ้อมค้อมเล็กน้อยเพื่อนำไปสู่การค้นพบเมื่อใจไม่ติดกับเส้นตรง ผลงานมักมีชีวิตมีลมหายใจและบ่อยครั้งพาเราไปไกลกว่าเป้าแรกเริ่ม หลังจบชิ้นงานให้ทำพิธีเล็กๆภายในใจ เพื่อคืนงานสู่โลกและคืนใจสู่ความว่างพูดขอบคุณแก่ผู้ช่วย เหตุปัจจัยและความเพียรของตนเก็บบทเรียนเป็นถ้อยคำสั้นๆว่าอะไรได้ผลอะไรควรปรับจากนั้นปล่อยงานเดินทางต่อ ไม่เรียกมันกลับมาเป็นภาระผูกพันไม่หมุนไปตรวจซ้ำเกินจำเป็น เปิดทางให้งานใหม่ได้รับแสง อุปสรรคสำคัญคือความเปรียบเทียบเมื่อจิตเผลอมองซ้ายขวา เราจะลืมเส้นทางของตนให้นึกถึงชาวสวนที่ปลูกพันไม้ต่างชนิด ดอกบางชนิดบานเร็วบางชนิดต้องรอฤดูกาลอุ่น บางต้นให้ผลยาวนานงานสร้างสรรค์ก็เช่นนั้น เส้นทางคนละสายหน้าที่ของเราคือรดน้ำพรวนดิน และรักษาแปลงของตนให้สม่ำเสมอ ส่วนจังหวะการบานปล่อยให้ฤดูกาลเป็นผู้กำหนด อีกอุปสรรคคือความสมบูรณ์แบบในความคิด เมื่อมัวไล่ภาพในหัวงานตรงหน้าจะถูกมองว่าขาดเสมอ ลองสลับจากการไล่เติมไปสู่การตัดส่วนเกินเหมือนช่างแกะสลัก ถามว่าแก่นแท้ของงานคืออะไรแล้วปล่อยส่วนที่บดบังแก่นนั้นออก งานจำนวนมากไม่ได้ต้องการสิ่งเพิ่มแต่ต้องการพื้นที่ว่างเพื่อให้แก่นเด่นชัด การดูแลใจในระหว่างทางเป็นหัวใจของการไม่ยึดติด เริ่มด้วยการรับรู้ลมหายใจสั้นๆก่อนลงมือ แล้วตั้งสัจจะว่าจะให้ความซื่อสัตย์กับหนึ่งช่วงเวลาที่กำลังทำ ไม่ใช่ทั้งวันทั้งคืนเพียงช่วงสั้นนี้พอ เมื่อจบช่วงก็พักสายตาขยับกายแล้วเริ่มช่วงใหม่ สุขเล็กๆจากการรักษาสัจจะสะสมเป็นความมั่นใจที่ไม่ต้องพึ่งคำอนุมัติจากภายนอก ความเมตตาต่อตนเองก็จำเป็นเมื่องานยังไม่เข้าที่ อย่าตราหน้าตนว่าไม่เก่งให้เปลี่ยนคำพิพากษาเป็นคำถามว่า ขั้นตอนถัดไปที่พอทำได้คืออะไรอาจเป็นประโยคเดียวที่ต้องเขียนคมขึ้น อาจเป็นท่อนเดียวที่ต้องลองคอร์ดใหม่ความเมตตาไม่ใช่การปล่อยปละ แต่เป็นการให้การสนับสนุนที่จริงจังและต่อเนื่อง เมื่อพบความกลัวให้เรียกมันด้วยชื่อที่อ่อนโยน กลัวถูกปฏิเสธกลัวมองไม่เห็นคุณค่ากลัวเสียเวลา และวางมันไว้ข้างโต๊ะทำงานเหมือนวางแก้วน้ำยอมรับว่ามันอยู่ แต่ไม่ให้มันควบคุมมือและหัวใจเราสามารถทำงานพร้อมกับความกลัวได้ เหมือนนักเดินทางที่ยังเดินแม้ฟ้าจะครึ้ม การไม่ยึดติดผลลัพธ์คือการฝึกให้รักหนทางมากกว่าปลายทาง รักการเรียนรู้มากกว่าคำตัดสินรักความจริงใจมากกว่าภาพลักษณ์ เมื่อรักหนทางผลลัพธ์มักงอกงามตามสมควร และแม้บางครั้งผลลัพธ์จะไม่ดังใจหนทางก็ยังให้ของขวัญกลับมา นั่นคือความชัดเจนในตนและความสงบที่ไม่ขึ้นกับเสียงภายนอก ขอให้ทุกครั้งที่จับเครื่องมือหรือวางมือบนแป้นพิมพ์ เป็นการกลับบ้านสู่ปัจจุบันให้สองตามองงานตรงหน้า ให้สองมือตรงต่อหน้าที่ให้หัวใจตรงต่อเจตนา แล้วปล่อยให้ผลเป็นผลของเหตุเมื่อเหตุสมบูรณ์ ผลย่อมเกิดตามกาล เมื่อเหตุยังไม่สมบูรณ์ก็ให้เรียนรู้อย่างอ่อนโยน แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยใจเดิมที่กว้างขึ้นและอุ่นขึ้น ในความเงียบระหว่างบรรทัดเราจะได้ยินเสียงเบาๆว่าเหตุปัจจัยกำลังทำงานแม้สายตาจะยังไม่เห็นดอกบานเมล็ดก็แง้มเปลือกอยู่ภายในความเพียรวันนี้จะเป็นแสงของพรุ่งนี้จงสร้างสรรค์ด้วยสติเมตตาและความวางใจแล้วปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครูของเราเสมอ เมื่อใจเรียนรู้จะวางภาพสำเร็จไว้ข้างทางความกลัวผิดพลาดจะเบาลงเหมือนผู้เดินป่าที่รู้วิธีอ่านแสงและลมจึงไม่ต้องเร่งฝีเท้าเพื่อให้ถึงปลายทางโดยไวแค่รู้ทิศก็พอที่เหลือคือก้าวหนึ่งตามด้วยอีกก้าวหนึ่งความรู้สึกว่าตนยังไม่พร้อมจะค่อยจางเพราะการลงมือทำคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด เริ่มด้วยการตั้งจิตให้ตรง บอกกับตนเองสั้นกระชับและจริงว่าวันนี้จะรับผิดชอบต่อช่วงเวลาตรงหน้าให้สำคัญกับ1 ชั่วโมงแรกที่ลงมือมากกว่าการคาดเดาทั้งสัปดาห์เมื่อใจมีข้อตกลงชัดเจนความลังเลจะมีช่องให้พักและความเพียรจะมีที่ยืน ให้ร่างกายเป็นประตูสู่สมาธิ ก่อนแตะเครื่องมือหยุดนิ่งรับรู้ลมหายใจจำนวนหนึ่งลมหายใจนับตามจริงไม่ต้องเร่งไม่ต้องดึงยาวจากนั้นให้สายตาดูพื้นผิวงานให้มือสัมผัสน้ำหนักของอุปกรณ์ให้หูได้ยินเสียงรอบตัวแบบไม่ตัดสินเมื่อประสาทสัมผัสตื่นความคิดที่ฟุ้งกระจายจะรวมตัวและความเงียบที่พอเหมาะจะเกิดขึ้นเอง วางขอบเขตเพื่ออิสระ กำหนดกรอบเล็กเช่นเวลาวัสดุโทนหรือข้อห้ามบางอย่างกรอบจะทำหน้าที่คล้ายฝายเก็บน้ำช่วยให้พลังไม่รั่วไหลการไม่มีกรอบอาจดูเสรีแต่หลายครั้งคือภาระที่ทำให้ใจหลงทางเมื่อกรอบชัดทางเลือกที่เหลือจะลึกขึ้นและแน่นขึ้น เปลี่ยนคำถามจากดีพอหรือยังเป็นจริงพอหรือไม่ คำว่าดีพอพาใจไปหาความพึงพอใจของคนที่ยังไม่รู้จักส่วนจริงพอพาใจกลับมาดูความซื่อสัตย์ต่อเนื้อแท้ของงานถ้าแก่นของงานเป็นความอ่อนโยนให้ตรวจความอ่อนโยนในถ้อยคำและจังหวะถ้าแก่นของงานเป็นความกล้าให้ตรวจว่ามีส่วนไหนที่ยังถอยหลังเมื่อเราซื่อสัตย์ต่อแก่นผลลัพธ์จะคมโดยไม่แข็ง ฝึกแยกเสียงตัดสินออกจากเสียงเรียนรู้ หลังทำงานช่วงหนึ่งให้เขียนความเห็นลง2คอลัมน์คอลัมน์แรกคือข้อเท็จจริงเช่นจังหวะสะดุดตรงนี้ตัวโน้ตทับเมโลดี้ในช่วงนี้แสงบนภาพทำให้โฟกัสหลุดคอลัมน์ที่2คือการตีความเช่นไม่เก่งพอควรเลิกทำวิธีนี้ช่วยเตือนว่าเสียงตีความมักแรงเกินจริง ส่วนข้อเท็จจริงพาไปสู่การแก้ไขได้ทันที ให้ความเมตตาเป็นเชื้อไฟของวินัย วินัยที่ปราศจากเมตตาทำให้ใจกรอบและแห้งเมตตาที่ไร้วินัยทำให้งานไหลไปโดยไม่มีรูปร่างแล้วเราจะวางลงตรงกลางอย่างไรให้ถือหลักสองจังหวะจังหวะแรกลงมือด้วยความแน่วแน่จังหวะที่สองติดตามผลด้วยความอ่อนโยนถามว่าอะไรได้ผลแล้วให้รางวัลเล็กแก่ความเพียรเช่นการพักสายตาการยืดเส้นการล้างหน้าการให้คำชื่นชมตนเองอย่างจริงใจ เรียนรู้ศิลปะของการพัก พักไม่ใช่การหนีแต่คือทักษะในการรักษาไฟไม่ให้ดับเลือกพักแบบสั้นระหว่างช่วงทำงานและพักแบบยาวเมื่อจบระยะสำคัญพักด้วยกิจกรรมที่ไม่ดึงใจไปไกลเช่นเดินรับลมแช่มือในน้ำเย็นกวาดพื้นเรียงหนังสือให้กายได้ขยับและใจได้ว่างครั้นกลับมางานจะมุมมองใหม่และปัญหาที่เหมือนกำแพงจะกลายเป็นประตู จัดการความอิจฉาแบบมีสติ เมื่อเห็นผลงานของผู้อื่นแล้วใจหดให้ยอมรับความรู้สึกโดยไม่ตำหนิตระหนักว่าเรากำลังหลงเชื่อภาพเปรียบเทียบชวนใจกลับมาถามว่าส่วนไหนในงานของอีกคนที่เราชื่นชมจริงและส่วนที่เราสามารถนำมาฝึกคืออะไรเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแผนเรียนรู้ความเจ็บร้อนจะคลายและพลังจะกลับเข้าที่ ออกแบบพิธีเปิดและพิธีปิดของแต่ละชิ้นงาน พิธีเปิดอาจเป็นการนั่งเงียบ1 นาทีตั้งคำถามหลักเพียงข้อเดียวแล้วเริ่มทำทันทีพิธีปิดอาจเป็นบันทึกสั้น3บรรทัด1สิ่งที่สำเร็จ2สิ่งที่ติดขัด3ขั้นตอนถัดไปด้วยวิธีนี้งานจะเป็นช่วงสั้นที่สมบูรณ์ในตัวเองแม้ยังไม่เสร็จก็ถือว่าจบตอนและพร้อมเริ่มตอนใหม่โดยไม่คั่งค้าง ให้พื้นที่กับความไม่รู้ การสร้างสรรค์ต้องการเขตแดนที่ยอมรับความไม่ชัดเจนลองกำหนดช่วงเวลาทดลองโดยไม่บังคับให้ได้คำตอบตั้งคำถามแล้วปล่อยให้มือและตาเดินไปก่อนปิดการวิจารณ์ภายในชั่วคราวเปิดโหมดนักสำรวจเมื่อหมดช่วงทดลองค่อยเปิดโหมดบรรณาธิการทำให้สองภาวะทำงานสลับกันอย่างเป็นระบบงานจะทั้งสดและเป็นระเบียบ ใช้คำติให้เกิดคุณ เมื่อได้รับคำวิจารณ์ให้ถามผู้ให้ความเห็นว่าจุดประสงค์ของงานที่เขาเข้าใจคืออะไรและผลกระทบที่เขารับจากส่วนที่ติคืออะไรจากนั้นขอข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติหนึ่งข้อที่ลงมือได้ทันที วิธีถามเช่นนี้จะพาออกจากความคลุมเครือและพางานไปสู่การปรับที่ตรวจสอบได้ ระลึกถึงความจริงของเหตุและปัจจัย ไม่มีดอกไม้ดอกใดบานเพราะคำสั่งดอกไม้บานเพราะดินน้ำแสงและฤดูกาลการไม่ยึดติดผลลัพธ์คือการใส่ใจเหตุและปัจจัยอย่างซื่อสัตย์แล้ววางผลไว้กับกาลเวลาหากเหตุยังไม่พออย่าบีบให้ผลเกิดเพิ่มเหตุแทนเช่นฝึกทักษะเพิ่มชั่วโมงอ่านฟังผู้มีประสบการณ์ทดลองรอบใหม่ด้วยความเข้าใจนี้ใจจะนุ่มและยืนยาว มองความผิดพลาดเป็นแผนที่ ทุกครั้งที่งานผิดทางให้บันทึกเป็นตำหนิบนแผนที่ส่วนตัวระบุว่าหลงด้วยเหตุใดเช่นใจร้อนเกินจริงฟังเสียงในหัวมากกว่างานตรงหน้าไม่ตรวจความจริงกับผู้ใช้ไม่พักตามที่ตั้งใจตำหนิเล็กบนแผนที่ช่วยเตือนในครั้งหน้าและป้องกันการหลงซ้ำในร่องเดิม ฝึกความเสมอภาคต่อคำชมและคำติ เมื่อได้คำชมให้รับด้วยสติไม่ต้องขยายความหมายเกินสิ่งที่เป็นเมื่อได้คำติให้รับด้วยสติไม่ต้องหดความหมายให้เล็กกว่าความจริงให้ถือทั้งสองเป็นข้อมูลที่เท่ากันแล้วย้อนส่องที่เจตนาหากเจตนายังตรงงานก็ยังตรงทางก็ยังตรง ดูแลสัมพันธ์กับชุมชนสร้างสรรค์ อยู่ใกล้คนที่เคารพการลงมือมากกว่าการโอ้อวดอยู่ในวงที่กล้าพูดความจริงอย่างอ่อนโยนแลกงานกันดูเป็นระยะสัญญาว่าจะให้คำบอกไม่อย่างเจาะจงไม่ใช้ถ้อยคำที่ทำลายใจและพร้อมชี้แนะทางแก้หนึ่งข้อเสมอชุมชนที่ดีคือเรือนเพาะเมล็ดพืชใจดีที่ช่วยให้เราเติบโตโดยไม่กลายเป็นหนาม ฝึกความพอประมาณกับข้อมูล ยุคของเราอิ่มด้วยคำแนะนำจนเกิดความอ่อนล้าเลือกครูหลักเพียงไม่กี่คนเลือกตำราหลักเพียงไม่กี่เล่มเลือกแหล่งแรงบันดาลใจที่สอดคล้องกับเจตนาจากนั้นให้เวลาฝึกจริงมากกว่าการเสพข้อมูลหลายครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความรู้ขาดแต่เกิดจากการลงมือที่น้อยเกินไป เชื่อมสติเข้ากับการแก้ไข ทุกครั้งที่แก้งานให้หายใจลึกหนึ่งครั้งตั้งใจว่าจะไม่ปกป้องอัตตาไม่โทษงานเก่าให้ดูเหมือนหมอที่ตรวจคนที่ด้วยสายตาเมตตาถ้าต้องตัดส่วนเกินให้ตัดเพื่อให้แก่นชัดไม่ใช่ตัดเพื่อระบายอารมณ์เมื่อแก้ด้วยสติงานจะใสขึ้นและใจจะไม่ช้ำ คืนงานสู่โลกแล้วคืนใจสู่ความว่าง เมื่อส่งงานออกไปให้ทำพิธีภายในใจอีกครั้งขอบคุณผู้ร่วมทางทุกองค์ประกอบแล้วกล่าวกับตนเองว่าหน้าที่ในชิ้นนี้เสร็จสิ้นเปิดพื้นที่ให้การเรียนรู้ใหม่เข้ามาหยุดตรวจซ้ำเกินความจำเป็นยกเว้นเมื่อมีข้อมูลที่ช่วยพัฒนาอย่างแท้จริงวิธีนี้ทำให้เราไม่ติดกับเงาของงานเก่าและพร้อมให้แสงตกลงบนงานถัดไป บำรุงแรงใจระยะยาว กำหนดรอบทบทวนรายสัปดาห์บันทึกชัยชนะเล็กที่มองข้ามง่ายเช่นตื่นตามเวลาฝึกครบจำนวนรอบสื่อสารกับผู้ร่วมงานอย่างสุภาพส่งต้นฉบับตรงเวลาชัยชนะเล็กคือเชื้อเพลิงที่มั่นคงกว่าคำยกย่องขนาดใหญ่เพราะเกิดจากมือของเราเองและเกิดได้เสมอ ย้ำเตือนถึงคุณค่าที่สูงกว่าความสำเร็จ การสร้างสรรค์มิใช่เพียงอาชีพหรือผลงานแต่เป็นเส้นทางฝึกใจให้ใจอ่อนโยนต่อความไม่แน่นอนให้ใจตั้งมั่นต่อหน้าที่ให้ใจโปร่งใสต่อความจริงเมื่อใจเช่นนี้เติบโตผลลัพธ์จะมีแสงในตัวเองแม้ไม่ดังแม้ไม่ไวแต่ลึกและมีอายุยืน ขอให้ทุกครั้งที่เริ่มงานใหม่เราระลึกถึง3ประโยค 1. ตั้งเจตนางาม 2. รับผิดชอบต่อช่วงเวลาตรงหน้า 3. ปล่อยผลให้เป็นผลของเหตุ ด้วย3ประโยคนี้เราจะเดินไปบนทางสร้างสรรค์ด้วยความสงบและงานของเราจะเป็นประทีปให้ทั้งผู้ทำและผู้รับโดยไม่ต้องร้องขอ เมื่อเราย้ายจุดยืนจากผลสำเร็จภายนอกมาสู่ความซื่อสัตย์ต่อเหตุและปัจจัยภายในใจจะเริ่มเห็นว่าเส้นทางสร้างสรรค์มิได้วัดด้วยยอดวิวหรือคะแนนแต่ด้วยคุณภาพของความตั้งใจในแต่ละช่วงเวลาการเดินเช่นนี้ทำให้ความรู้สึกรีบเร่งลดลงและเปิดพื้นที่ให้การเรียนรู้เกิดขึ้นเหมือนเมล็ดที่ได้รับดินน้ำและแสงพอเหมาะ เริ่มจากการรู้เท่าทันแรงผลักและแรงดึง แรงผลักคือความอยากให้เสร็จเร็วอยากได้รับการยอมรับแรงดึงคือความกลัวลังเลและผัดวันเมื่อรู้สึกถึงแรงทั้งสองให้หันกลับมาหาลมหายใจรับรู้อิริยาบถของกายแล้วตั้งคำถามว่าช่วงเวลาถัดไปที่รับผิดชอบได้จริงคืออะไรเพียงหนึ่งก้าวที่ชัดเจนก็มากพอสำหรับการเคลื่อนตัวของงาน วางแผนการทำงานเป็นตอนสั้น กำหนดตอนทำงานยาวพอเหมาะเช่น 20 นาทีหรือ 30 นาทีปิดสิ่งรบกวนจดเป้าหมายเล็กเช่นแก้ท่อนฮุก1บรรทัดปรับแสงส่วนหน้าในภาพตรวจจังหวะ3จุดเมื่อครบตอนให้หยุดพักยืนเดินหรือล้างหน้าและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นแบบสั้นกระชับการทำงานเป็นตอนช่วยลดการยึดติดผลลัพธ์ใหญ่และชวนใจให้ซื่อสัตย์ต่อกระบวนการ กำหนดกรอบเพื่อเปิดอิสระ เลือกข้อจำกัดที่เกื้อกูลงานเช่นใช้คีย์เดียวทั้งเพลงใช้โทนสีไม่เกิน3สีใช้ถ้อยคำไม่เกิน20คำต่อบทกรอบนี้ทำหน้าที่เหมือนฝายที่เก็บพลังไม่ให้รั่วไหลเมื่อพลังรวมตัวงานจะชัดขึ้นลึกขึ้นและแสดงเอกลักษณ์ได้โดยไม่ต้องพะวงต่อสายตาคนนอก ใช้ภาษาแห่งข้อเท็จจริงกับตัวเอง หลังลองทำให้บันทึกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือข้อเท็จจริงที่ตรวจได้เช่นเมโลดี้ช่วงกลางชนคอร์ดแสงส่วนขวาสว่างเกินส่วนที่2คือทางแก้1ข้อที่ลงมือได้ทันทีเช่นลดโน้ต1ตัวย้ายโทนผิวให้เข้มขึ้นหลีกเลี่ยงประโยคตีตราตัวเองเพราะไม่ช่วยให้งานดีขึ้นและทำลายกำลังใจโดยใช่เหตุ ดูแลวินัยด้วยความเมตตา วินัยทำให้เกิดความต่อเนื่องความเมตตาทำให้ใจยืนนานรวมสองสิ่งนี้เป็นคู่มือประจำวันเริ่มตรงเวลาจบตรงเวลาบันทึกสั้น3บรรทัดสิ่งที่สำเร็จสิ่งที่ติดขัดขั้นตอนถัดไปให้รางวัลเล็กแก่ความเพียรเช่นน้ำอุ่น1แก้วเดินรับลม1รอบคำชื่นชมจากตน1ประโยค เรียนรู้จากคำวิจารณ์อย่างเป็นระบบ เมื่อได้รับคำติให้ถามกลับด้วยความสุภาพว่าเขาเข้าใจเจตนาของงานว่าอย่างไรและผลกระทบที่เขารับคืออะไรจากนั้นขอคำแนะนำที่ลงมือได้หนึ่งข้อวิธีถามเช่นนี้ช่วยให้ข้อมูลมีประโยชน์และลดการกระทบใจที่เกินจำเป็น จัดการความอิจฉาให้กลายเป็นบทเรียน เมื่อเห็นผลงานของผู้อื่นแล้วใจหดให้สังเกตและยอมรับจากนั้นแยกองค์ประกอบที่ชื่นชมเช่นการวางจังหวะการใช้แสงการสร้างประโยคแล้วเลือกลองฝึกหนึ่งอย่างในงานถัดไปความอิจฉาจะค่อยแปรสภาพเป็นแรงขับของการฝึก สร้างพิธีเปิดและพิธีปิดของแต่ละชิ้น พิธีเปิดอาจเป็นการนั่งเงียบ1 นาทีตั้งคำถามหลัก1ข้อแล้วลงมือทันที พิธีปิดอาจเป็นการขอบคุณเหตุปัจจัยทั้งหมดเก็บบทเรียนสั้นกระชับแล้วปล่อยงานเดินทางต่อหยุดตรวจซ้ำโดยไม่มีเหตุจำเป็นจริงเมื่อมีข้อมูลใหม่จึงค่อยกลับมาปรับ ดูแลความสัมพันธ์กับผู้ร่วมทาง อยู่ใกล้คนที่ให้ความสำคัญกับการลงมือมากกว่าการโอ้อวดแลกงานกันดูด้วยเงื่อนไขชัดเจนให้คำแนะนำที่เฉพาะใช้ถ้อยคำอ่อนโยนชี้ทางแก้หนึ่งข้อเสมอชุมชนที่ดีเปรียบเหมือนเรือนเพาะเมล็ดทำให้เติบโตโดยไม่กลายเป็นหนาม รักษาความพอประมาณกับข้อมูล เลือกครูหลักไม่กี่คนเลือกตำราหลักไม่กี่เล่มเลือกแหล่งแรงบันดาลใจที่สอดคล้องเจตนาใช้เวลาอ่านน้อยกว่าการฝึกจริงยามสับสนให้ลดการเสพข้อมูลแล้วกลับมาสัมผัสงานตรงหน้า เครื่องมือ7ชิ้นสำหรับวันทำงานสร้างสรรค์ 1. สมุดบันทึกสั้นใช้เขียนเจตนาและบทเรียน 2. นาฬิกาจับเวลาเพื่อรักษาตอนทำงานและตอนพัก 3. รายการตรวจแก่นของงานคำไม่เกิน10คำที่บอกเอกลักษณ์ 4. รายการบริหารกายตาคอยยืดเหยียดพักสายตา 5. รายการติดต่อคนจริงเพื่อรับฟังข้อมูลที่ใช้ได้ 6. รายการลดสิ่งรบกวนปิดเสียงเตือนจัดโต๊ะให้โล่ง 7. พิธีขอบคุณสั้นก่อนปิดงานในแต่ละวัน เมื่อถูกกดดันเรื่องเวลา ให้ยอมรับข้อเท็จจริงว่ามีขอบเขตแล้วเลือกคุณภาพที่จำเป็นเหนือความสมบูรณ์แบบเกินจริงแยกเป็น3ระดับต้องมีควรมีและน่ามีส่งงานด้วยส่วนต้องมีที่ครบถ้วนส่วนควรมีเท่าที่เวลาอำนวยส่วนที่เหลือวางเป็นรอบปรับปรุงการซื่อตรงกับขอบเขตทำให้ใจไม่หลงผิดและผู้ร่วมงานเชื่อมั่น เมื่อความกลัวดังเกินไป ให้ตั้งชื่อมันอย่างอ่อนโยนกลัวถูกปฏิเสธกลัวเสียเวลาแล้ววางไว้ข้างโต๊ะเหมือนวางแก้วน้ำยอมรับว่ามันอยู่แต่ไม่ให้มันจับมือเราเราทำงานต่อไปโดยมีความกลัวนั่งเงียบอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งความกลัวเรียนรู้ว่ามีที่ของมันโดยไม่ต้องควบคุมเรา นิทานช่างปั้นหม้อ ช่างคนหนึ่งปั้นหม้อใบแรกแล้วแตกร้าวเขาเก็บไว้บนชั้นไม่ใช่เพื่อโชว์แต่เพื่อเตือนว่าดินต้องนวดนานขึ้นไฟต้องอ่อนลงหม้อใบที่สองดีขึ้นแต่ยังหนักเขาจดไว้ว่าเนื้อดินหนาเกินหม้อใบที่สามเริ่มสมดุลเขาจดอีกว่าเวลานวดและไฟที่ใช้เหมาะสมเขาไม่ได้วัดความคืบหน้าด้วยคำชมเขาวัดด้วยบทเรียนที่เพิ่มในสมุดทุกวันเมื่อเวลาผ่านไปหม้อของเขามีน้ำหนักพอดีเสียง เมื่อเคาะใส่มือที่จับรู้สึกมั่นคงสมุดเล่มนั้นคือพยานว่าการไม่ยึดติดผลลัพธ์มิได้แปลว่าไม่เอาผลแต่วางผลไว้กับเหตุที่ตรวจได้ สมการสั้นสำหรับผู้สร้าง เจตนาชัดบวกการลงมือสม่ำเสมอบวกการทบทวนด้วยข้อเท็จจริงเท่ากับงานที่เติบโตได้เองแม้ช้าแต่มีราก ตัดการเปรียบเทียบที่ทำลายใจลบการตีตราตัวเองเท่ากับพื้นที่ว่างให้ความคิดงอก รายการลงมือใน1สัปดาห์ตัวอย่าง วันแรกตั้งเจตนาเขียนแก่นของงานเป็นคำไม่เกิน10คำเริ่มทำตอนแรก วันที่2ทดลองโดยไม่วิจารณ์แล้วสรุปข้อเท็จจริง3ข้อ วันที่3เปิดโหมดบรรณาธิการปรับ1ส่วนให้ชัด วันที่4ขอความเห็นจากคนที่ไว้วางใจ1คนรับคำแนะนำ1ข้อ วันที่5รื้อสิ่งเกินออกเพื่อให้แก่นเด่น วันที่ 6 เก็บรายละเอียดที่จำเป็นส่งเวอร์ชั่นใช้งาน วันที่ 7 พักทบทวนบทเรียนระบุขั้นต่อไปสั้นกระชับ ความหมายของความสำเร็จแบบไม่ยึดติด ความสำเร็จไม่ใช่ภาพสวยบนปกอย่างเดียวแต่คือความโปร่งใสของใจที่ซื่อสัตย์ต่อทางเดินความมั่นคงของวินัยที่ไม่ทำร้ายตนความกล้าที่รับฟังและกล้าที่ตัดส่วนเกินความอ่อนโยนที่ยอมให้ความไม่สมบูรณ์อยู่ร่วมกับงานเมื่อสิ่งเหล่านี้เติบโตผลลัพธ์ภายนอกจะค่อยตามกาลและแม้ไม่ดังอย่างใจหนทางที่เดินก็ยังให้ของขวัญกลับมาเสมอ ก่อนปิดวันขอให้หายใจเข้าออกลึกหนึ่งครั้ง ขอบคุณมือที่ลงแรง ขอบคุณสติที่คอยเตือน ขอบคุณความกลัวที่ยอมวางลง แล้วกล่าวกับตนเองว่าวันนี้ได้ซื่อสัตย์ต่อช่วงเวลาของงานแล้ว พรุ่งนี้เริ่มใหม่ด้วยใจที่กว้างกว่าเดิมอุ่นกว่าเดิมและวางผลไว้กับเหตุเช่นเดิม